เอ้ยมีไอ้เข้น้ำจืด ไอ้เข้น้ำจืดคุณผู้ชม อืมอยู่ไหนวะ หายไปแล้ว มีแต่น้ำจืดไม่มีไอ้เข้ ไอ้เข้หายโอ้ยมันเป็นหมู นี่
สวนสัตว์เทศบาลนครปฐมสวนสัตว์ที่เข้าฟรีและหลายคนเนี่ยลืมเลือนกันไปนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดีย์และก็มาหาอะไรกินกันใช่ไหมครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าบริเวณใกล้ๆองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยมีสวนสัตว์ด้วยนะครับ
ไก่กับกวางอยู่ด้วยกันอัศจรรย์มาก ไปว่าไปว่า
วันนี้ PK travel for you นะครับพาทุกๆคนเนี่ยมาเที่ยวสวนสัตว์เทศบาลนครปฐมกันอีกสักรอบนะครับมาดูความเปลี่ยนแปลงว่ามีอะไรไหมมารำลึกกันหน่อยครับเผื่อใครหลายๆคนเนี่ยลืมเลือนกันไปนะว่ายังมีสถานที่แห่งนี้อยู่ครับ
ไหนละ
เบรกทีหัวแทบทิ่มพื้น
เฮ้ยรถมันแรง รถมันแรง
ไม่นิ่มเลยอะร้องเรียนใครได้บ้างอะขับไม่นิ่มอะ
ฮะ ไม่นิ่มเลยเหรอ
โอ้
เออ <laughs> รถรถเขาไม่มีดอกยางไอ้บ้า พี่ก็ยังจำภาพสถานีเก่าอยู่เลย อันนี้ก็เป็นสถานีใหม่นะครับสวยสดงดงาม
ตอนนี้จำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะ
หิวข้าว
ปวดฉี่
เอาอีกแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยวันๆอยู่ไหนอะห้องน้ำ
ไม่เอาไม่เข้า
และนี่ก็คือบริเวณ สถานีรถไฟนะครับโอ้เขาจอดมอเตอร์ไซค์กันเพียบเลยแล้วก็ตรงนี้เขาขายกาแฟด้วยยะลากรุงเทพคุณผู้ชม นี่ซูมเข้าไปนะครับซูมเข้าไปเขาจะมีร้านกาแฟอยู่นะน่ารักน่ารักครับ
ฉันเล็งไว้แล้ว
เล็งไปแล้วนะ
เล็งไว้เรียบร้อย
แล้วก็มีข้าวมันไก่คุณผู้ชมคนกินเยอะมากเลย คนกินเยอะมากเลยข้าวมันไก่เอ้ย
ข้าวมันใจ
ข้าวมันไก่เห็นแล้วน้ำลายไหล มาเที่ยวนครปฐมนะครับ โอ้ยนั่งรถไฟเนี่ยโคตรประหยัดคุณผู้ชม หก บาทเอง ยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้นปี หกเก้า แล้วก็ยัง หก บาทอยู่เหมือนเดิมนะครับ จากศาลายานะ
ใช่ใช่
ก็มาชิลๆหาอะไรกินได้แต่อย่ามาวันสิ้นปีกับปีใหม่นะครับ เรา
ใช่ใช่
<laughs> เราของกินมันน้อยคุณผู้ชมเอ้ย
ใช่ใช่
อืม ใช่อย่างเดียวแหละตอนเนี้ย
ขึ้นแล้ว
<laughs>
อารมณ์กลัวขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วฮะ มีอะไรกินเลย
บ่นไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆบ่นไปเรื่อยเดี๋ยวก็ถึงเอง
อืม ถ้าคุณผู้ชมมาแล้วนะครับ จะไหว้พระก็ได้นะ แต่ว่า เอ่อ วันนี้ขอไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นไปทางนั้นนะครับ เพราะว่า
คนเยอะมาก
คนเยอะมากคุณผู้ชม เยอะมากๆจริงๆนะ เพราะว่าเขามาไหว้ขึ้นปีใหม่ เพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปดูสวนสัตว์ในปี หกเก้า นะครับ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ยังน่าเที่ยวไหมนะ นี่เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ ประมาณกี่กิโลนะ จำไม่ได้ละ
โลกว่าๆมั้ง
โลกว่าๆนะ
บอกแล้วเดินไปเรื่อยๆบ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงเอง
<laughs> โอเค เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ริมคลอง
แสนแสบเหรอ
กี้เจอร้านโดนัทนะครับ ระหว่างทางเจอร้านโดนัท
กรอบนอกนุ่มในเวอร์อะ
โอ้ใช่เยอะไหมโอ้โหโอ้เยอะมาก
ไส้ปิ้นอะ
ใส่ปิ้น ปิ้นปิ้น ไส้เธอปลิ้นแล้วนะ
เมื่อกี้ อะไร
อ่าเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเดินไปเหมือนเดิมเลยนะ เดินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึงนะ ไม่มีการนั่งรถนะครับ เดินไปหาอะไรกินหน่อมแนมไปเรื่อยๆครับ เนี่ยช่วงปีใหม่เขาจะปิดร้านกันเพียบเลย ใกล้จะถึงแล้วคุณผู้ชม ตรงนี้มีการสร้างอะไรก็ไม่รู้นะครับ เหมือนมันจะสนามกีฬานะ ในปีหกเก้านะครับ เริ่มก่อสร้างนี่ โครงการก่อสร้างเทศบาลนครปฐม อืม ถึงแล้วคุณผู้ชม แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและสัตว์เทศบาลนครปฐม เปิดเวลา แปดโมงครึ่งนะครับ ถึง สิบเจ็ดโมง ห้าโมงเย็นของทุกวันครับ มา เรามาดูภายในกันดีกว่า เฮ้ย มีไอ้เข้น้ำจืด นี่ ไอ้เข้น้ำจืดคุณผู้ชม อืม อยู่ไหนวะ หายไปแล้ว มีแต่น้ำจืดไม่มีไอ้เข้ ไอ้เข้หาย อันนี้เป็ดครับ ส่วนตรงนู้นนกพิราบนะ นี่ เผื่อคนไม่เคยเห็นนกพิราบ หน้าตาแบบนี้คุณผู้ชม เต่าฮับ อา ไม่ใช่พรฮับนะครับ เต่าฮับ เต่าฮับ แต่มันเป็น มันหน้าตาเหมือนเป็ดฮับ อ๋อ อยู่นู่นครับ ขี่ ขี่หลังกันอยู่ ขี่หลังกันอยู่ โอ้ เต่ายืดตัว โอ้โฮ โยคะครับ โยคะ <chuckles> แล้วเต่าทำท่าโยคะ ไก่กับกวางอยู่ด้วยกันอัศจรรย์มาก
อันนี้เล็ก ไม่เอา
โอ้ มาใกล้มาก
จมูกจุ๊บๆเลย
ใกล้มาก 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 เออ
อืม
เขามีต่างหูด้วยนะ ต่างหูสีเหลือง ก็ตรงกลางก็จะเป็นกรงนกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราเข้าไม่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำ โดยรวมๆแล้วอะยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก แต่ว่ามันจะมีป้ายบอกอยู่เพิ่มมาว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเป็นยังไง ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ สวนสัตว์ก็ นี่ หลังคาหายครับ กระโดดทะลุไปแล้ว โอ้ย มันเป็นหมู
ไหนอ่ะ
นี่ <laughs> มันอยู่
อ้าว แกมาอยู่นี่เหรอมันไม่เห็นแก
อ้าว ตรงนี้กลายเป็นหมู แล้วเราก็มองไปทางนู้น เรามองไม่เห็น เรามองไปทางนู้นเมื่อกี้ โอ้ย อยู่ตรงนี้เป็นหมู
กินเสียงไม่ดังไงเลยไม่ได้ยิน
กินอะไรอ่ะ
กินข้าวโพดอ่อน
ข้าวโพดเหรอ
นี่ข้าวโพดอ่อนฝักใหญ่กว่ากูกินอีก
กวางป่ากวางม้านะครับ ตรงนี้หายไปแทบจะไม่เหลือเลยนะในปี หกเก้า นะครับ เมื่อก่อนจะมีค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ตอนนี้หายไปเยอะเลยเหลือตัวนั้นตัวเดียวเองหวัดดี ฮัลโหล มีต่างหูด้วยนะเราอะ ต่างหูนัมเบอร์ แล้วก็ แล้วก็มีตัวนู้นครับคุณผู้ชม เหลือตัวเดียวเหมือนกันนะครับ กินมะเขือเหรอคุณ
ใจกว้างให้หยุดกงประตู
<chuckles> ใจกว้างมากที่นี่อยู่กรงละหนึ่งตัว เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ
นี่เขา
กวางซานต้าปะเนี่ย
เขามันเหมือนไม้เลยว่ะ
เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชม เนี่ยถ้าคุณผู้ชมหิวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชาไข่มุกด้วยนะครับ นี่ ชาไข่มุกครับคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมใช้ช้อนตัก เออ เอามือตักกินได้เลยนะครับ ชาไข่มุกก็จะเป็นแบบ
เอาสิ
มันจะเป็นแบบมาจากธรรมชาติเนี่ย
พี่กรณ์หรือเปล่าครับ
อ้าว ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นเอฟซี ที่ YouTube ติดตามอยู่
อ๋อ ขอบคุณครับ <chuckles>
ขอบคุณมากครับอยู่แถวเทียนดัด
เอาอยู่แถวเทียนดาด
เออดูคลิปพี่อยู่
อ๋อ จริงดิ
แต่ผมว่าไอ้นี่คลับคล้ายคลับคาเอ๊ะเหมือนดูเหมือนดูพี่อยู่เนี้ยดูดูอยู่เที่ยวแถวบ้าน
สวัสดีครับ <chuckles> อ๋อครับ มาอัปเดต
อันนี้ก็มาทำคลิปใช่ไหม
ครับ
พอดีพาลูกมาเที่ยว
อ๋อ เหรอครับ
เว้ยเหมือนเหมือนใช่นะผมดูพี่อยู่อะไรเงี้ยติดตามอยู่
<chuckles> ไม่ค่อยได้อัปเดตช่อง พี เค สักเท่าไหร่ครับ
อ่าผมก็นานๆดูเหมือนกัน
อืม
ดูแบบว่าแบบ เที่ยววัดอะไรเงี้ยว่าลูกผมชอบดูคลิปวัดไง
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ได้ได้
เมื่อกี้เจอแฟนคลับนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทั้งสองคนนะครับที่มารับชมช่อง PK ช่องเล็กๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ยังคอยรับชมกันอยู่เสมอมานะครับขอบคุณมากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเรา เขินอะเมื่อกี้
อืม
<chuckles>
ถึงแม้สวนสัตว์ที่นี่นะครับ ขนาดจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็มีสัตว์หลายชนิดด้วยกัน เช่น ลิง ชะนี นกยูง ไก่ฟ้า เต่า กวาง จระเข้ รวมถึงน้องนากด้วยนะครับ บรรยากาศภายในเนี่ยร่มรื่นด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ มีทางเดินที่สะดวกสบายเหมาะแก่การมาพักผ่อนแนวครอบครัวนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามาเที่ยวนครปฐม ถ้ามีเวลาเหลือก็แวะเวียนมาที่นี่ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยครับ ที่นี่เข้าฟรีจ้า และอีกหนึ่งที่นะครับที่ผู้คนเนี่ยเวลามาเที่ยวนครปฐมแต่ว่าไม่ค่อยแวะมาสักเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ก็คือวัดสามพรานนั่นเองนะครับ อืม เอ่อ ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ใกล้กับเจดีย์นครปฐมนะครับ องค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยมันไม่ได้ใกล้กันเลยนะครับ มันคนละ คนละที่เลยนะ อันนี้อยู่ในอำเภอสามพรานครับ ซึ่งวัดสามพรานเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็น อ่า ตึกที่มีมังกรไต่ตึกอยู่นั่นเองนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับในปี หกเก้า เนี่ย อ่า เขาได้ทาสีใหม่แล้วคุณผู้ชม ก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ก็ได้ทาใหม่แล้วนะครับในปี หกเก้า และรู้สึกว่า เอ่อ แต่ละจุดของวัดสามพรานนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลง เอ่อ หลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินสำรวจด้วยนะครับ ทางขึ้นเจ้าแม่กวนอิมก็มีหลังคาแล้วคุณผู้ชมไม่ร้อนนะครับ ในปัจจุบันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ แล้วก็ณปัจจุบันนี้นะครับก็มีแท็กซี่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดมาแล้วไม่มีรถส่วนตัวนะครับ สามารถนั่งแท็กซี่จากบิ๊กซีอ้อมใหญ่ก็ได้นะคุณผู้ชมนะ นี่ตอนนี้ผมก็อยู่ทางเข้าแล้วนะครับ จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปเข้าตรงนู้นก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าตรงนู้นก็จะถึง เอ่อ ตัวตึกเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ ตรงนี้เฮ้ย มีเต่า เต่าก็ทาสีใหม่คุณผู้ชม นี่ครับ ปัจจุบันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะ สำหรับคนไม่เคยมานะครับ สำหรับคนไม่เคยมาก็คือเข้า เข้าไปทางปากเต่านี่นะครับ แล้วก็จะไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่า ในตัวเต่าก็จะเป็น ทางเดินรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็เข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไผ่นะครับ ที่มันจะมีความโค้งสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็เหมาะแก่การมานั่งหรือว่ามาถ่ายรูปก็ได้นะ เพราะว่ามันจะสวยมากๆนะครับ อืม อันนี้คือเอกลักษณ์ของวัดสามพรานนะคุณผู้ชม โอ้โห ช้างตัวเบ้อเริ่มเลยคุณผู้ชม ช้างขาวหรือช้างเผือกเนี่ย มาใหม่คุณผู้ชมจุดนี้นะ เออ ตอนที่ผมมาสองครั้งแรกๆนะครับ ไม่มีตรงนี้นะคุณผู้ชม หรือว่ามี หรือผมไม่เคยเห็นนะ ทำไมผมไม่เคยเห็นตรงนี้อะ ผมคิดว่าน่าจะสร้างใหม่นะคุณผู้ชมนะ อ่ะ ให้คุณผู้ชม ใหญ่มากครับ โอ้ แต่ท้องเขายังไม่สมบูรณ์นะ ท้องเขาก็จะโล่งๆแบบนี้ครับ อืม เออเอออ๋อ สงสัยไปลอดท้องช้างแน่เลย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับตรงนี้ ผมก็เดินอ้อมไปอ้อมมานะครับ อันนี้จะเป็นตัวตึกแต่ว่ายังไม่ไปตรงนั้นนะ ให้ เอ่อ พาไปดูนี่ องค์นี้นะครับ จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะ เอ่อ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันไปครับคุณผู้ชม อ่า ถึงแล้วครับ วับ ถึงแล้ว ยังเหมือนเดิมอยู่ครับ ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็จะเห็นวิวตรงนู้นด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุดใหม่นะครับ เอ่อ สามารถร่วมทำบุญได้นะครับ ก็จะเป็นลูกแก้วมังกรเลยแบบนี้เลยนะครับ ครับ
เขียนเลยลูก เขียนชื่อนั่งเลยลูกนั่งเขียนนะ อธิษฐานเนี่ยไปจับหนวดมังกรนะ
อ๋อ หนวดมังกรนะครับ
ต่อสองมือจับหน้าผากแตะกับหนวดมังกรข้างบนนู้นนะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ อย่างที่ อ่า แม่ชีบอกไปนะครับ ก็ถ้าไปข้างบนสุดเลยนะครับ ไปจับเข่ามังกรนะ ก็จะขอพรได้ หนึ่งข้อ หนึ่งอย่างนะครับ ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วครับว่าจะขออธิษฐานอะไรนะ สุดแล้วแต่เลยนะครับ ที่เนี่ยเขาจะมีลิฟต์ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่จะใช้บริการนะครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่มานะ ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ลิฟต์นะครับ ก็จะเดินได้บุญด้วย ออกกำลังกายด้วยนะครับ และในปี หกเก้า นะครับ เขาจะมีราวจับด้วยนะ นี่ ตอนที่ผมมานะครับ กับน้องผักบุ้งเนี่ย แล้วก็ช่วงแรกๆนะครับ ยังไม่มีตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นราวจับแล้ว ในปี หกเก้า นะครับ คุณผู้ชม สบายเลย ในปี หกเก้า ชั้น สิบห้า ไม่ได้ล้างเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ ก็จะมีเยอะแยะเลยนะครับ จุดทำบุญต่างๆ ชั้นที่ สิบหก ก็จะเป็นหนวดมังกรแล้วนะครับ หัวมังกร เฮ้อ ไปขึ้น ไปข้างบนนะครับ เฮ้ย อืม แต่หัวมังกรก็ยังไม่ได้ทาสีนะคุณผู้ชมนะ ยังเหมือนเดิมอยู่นะหัวไหนๆก็มาเที่ยวนครปฐมแล้ว มันมีที่ไหนบ้างนะ ก็มีวัดสามพรานนะครับ แล้วก็สวนสัตว์ เทศบาลนครปฐมนะครับ สองที่เนี้ย คนลืมแล้ว คน คนชอบลืมไม่ค่อยมาท่องเที่ยวกันสักเท่าไหร่ครับ ถ้าชอบสายมูทำบุญก็วัดสามพรานนะ ถ้าชอบ เอ่อ ดูสัตว์ มีเด็กน้อยมานะครับ หรือมีลูกมีหลานมา ก็ไปไหว้พระที่องค์พระปฐมเจดีย์ครับ แล้วก็ไปเที่ยวสวนสัตว์ด้วยก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ PK travel ไปก่อนละ บ๊ายบาย